วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบูช
ตรงนี้ไง กูเตะแม่งเลย
หัวกะโหลกเหล็กของพัดลมงานจีนครับ ตัวนี้เป็นกะโหลกเหล็กของพัดลมงานจีน เปลี่ยนบูชด้วยเครื่องมืออัดบูช เครื่องมืออัดบูชของเรา ที่อัดบูช เล็กกระทัดรัด เอา มาชมกันเลยครับ
ไปเหยียบธง
อันดับแรกก็
กูจะให้ไปเหยียบธง กูจะให้ไป
ใส่ บูชไปก่อน
กูจะให้มึงไปเหยียบธงเว้ย
ใส่บูช ส่วนผ้าซับน้ำมันเราจะใช้เป็นสำลีนะครับ
เดี๋ยวกูพาไป
ตัวนี้จะเป็นสำลีก้อน อันดับแรกฉีกเลย ฉี
ทิ้งเลย ไป
กออกเลย
ถ้าเป็นไอ้กีตาร์นี่มันจะพูดว่า
เอาแบบ อย่างนี้ไปเลยครับ
เฮ้ย
นะ
เราจะใส่สำลีแบบนี้เลยครับ แล้วก็
อ๋อกูต้องโดดไปพร้อมกับมึงเว้ย
หยอดน้ำมันไปเลย
ตรึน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 
Help me
ใส่น้ำมันแบบนี้ไปเลยครับ
มันอยู่ไหนอีกอะ
เย้ย เย้ย
เอาแบบชุ่มๆแบบนี้เลยครับ
ไหน
กูเดินไม่เข้าได้ไงวะ
ชุ่มๆแบบนี้ไปเลย แล้วก็ใส่สปริงกดบูชลงไปครับ
เยี่ยม
เกิดอะไรขึ้นคะฮะเกิดอะไรขึ้นคะนี่ไม่รู้เรื่องค่ะ
แล้วก็ใส่ฝาครอบบูช
เขาเป็นอะไรกันวะ
ครอบบูช กดลงไป
ค้นหา original
เราก็สอดจาก ข้างล่างครับ
จอย กด start 3 2 1 go
ใส่แบบนี้เลยครับ
เอ้ย เกมนี้เล่นไงวะเนี่ย
แล้วก็หมุน
เล่นไงวะ เออกูเห็นเหมือนกัน กูเห็นเหมือนกันนะ
ยายจ๋าคนละ50เนาะ
จับด้านล่างมาจับด้านล่างมาด้วยครับ
อยู่เนี่ย แล้วมันเอาขึ้นยังไงเนี่ย
แบบนี้ หมุน
บอทแม่งโกง
แค่ตึงมือพอครับ ตึงมือพอปุ๊บ
ขี้โกงเหรอ
บ้านมีเปล่า
บอทแม่งโคตรขี้โกงไอ้เหี้ย
ก็หาค้อนอะไรมาตอกตรงเขี้ยวก็ได้
บอทแม่งโคตรขี้โกง มึงบวกมันดิบวกบอทดิ
แบบนี้ปุ๊บ ก็กด
หยิบแล้ว ลงบวกเลย
กดเลยกดตามเขี้ยวไปแล้ว
กันถ้าไม่งั้นก็ปีเสียบเลย แล้วจะให้พูดอะไรล่ะมีลำไรขยะไปแล้ว
แล้วก็กด ปุ๊บกดแบบนี้ครับ
จ๋า
ปุ๊บ
มันคว่ำเหรอ
ปุ๊บ กดแบบนี้เลยครับ
โอ้ยบวกสอง
แล้วก็ออก ดูผลงานครับ แล้วก็หมุนออก
Please donate
ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ครับ
มีแบบนี้
แล้วก็ดูว่าบูท แน่นหรือเปล่าครับ แน่นปึ๊กครับบูท แน่นปึ๊ก ส่วนน้ำมันส่วนเกินเนี่ย เราก็เอาผ้าซับออกครับตัวนี้
บอทมาแล้ว ไอ้บอทตัวเดิมเลยเว้ย
ซับออก
อาตีก็ยายเจี๊ยบไปไหนกัน
เสร็จแล้ว
มันบล็อกกูสอง มันบล็อกกู แล้วกูไม่ลงอ่ะกูลงไม่ได้
มันมีปลาทูเสร็จแล้ว
ดูผลงานครับ
ขึ้นข้างบนเปล่า
ลงไม่ได้
แจ่มๆเลยครับตัวนี้
เอองั้นเราเปลี่ยนแมปเล่น
งานเนี้ยบครับ ดูครับ ดูเขี้ยวเขี้ยวก็ลงแนบสนิท
บอทแม่งโคตรโหด
บูทก็แน่นครับ บูท
มึงมาดูมึงจะโดนกูบวกแน่นอนเพราะกูยังจับไพ่อยู่
ก็แน่น ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม